ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ตามที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีมติกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สำหรับการพัฒนางานตามข้อตกลง อันประกอบด้วยสองส่วน กล่าวคือ ส่วนแรกเป็นการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะ และส่วนที่สองเป็นการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาผ่านมาแล้วนั้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ นายพงศ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทับช้าง ได้ดำเนินการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานดังกล่าว และมีผลการพัฒนางานทั้งสองส่วนดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง ด้านการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้ดำเนินการพัฒนางานที่ครอบคลุมการพัฒนางาน ห้า ด้าน และเกิดความสำเร็จในการพัฒนางานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ตลอดจนดำเนินการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้การบริหารวิชาการมีประสิทธิภาพ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งผลให้การบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ดำเนินการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ส่งผลให้การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ส่งผลให้สามารถบริหารจัดการสถานศึกษา ในการบริหารงานชุมชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้ดำเนินการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียน ครู และสถานศึกษามีคุณภาพมากขึ้น ส่วนที่สอง การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้เสนอข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาประสิทธิภาพ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ของครูผู้สอนโรงเรียนบ้านทับช้าง ได้ดำเนินการโดยใช้แนวทางการพัฒนาองค์กรตามรูปแบบของวงจรบริหารงานคุณภาพ หรือ พี ดี ซี เอ ซึ่งประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน คือ Plan Do Check และ Action กล่าวคือ มีการวางแผนการดำเนินงาน เพื่อการพัฒนาประสิทธิภาพ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีการส่งครูเข้ารับการอบรมพัฒนา การมอบหมายให้ครู ศึกษาหาความรู้ ในการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยตนเอง การนิเทศ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการประเมินและสรุปผล เพื่อติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลเป็นระยะระยะ และมีการนำผลการประเมิน มาปรับปรุงแก้ไข และวางแผน เพื่อการพัฒนาประสิทธิภาพ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ทั้งนี้มีผลลัพธ์การพัฒนาในเชิงปริมาณพบว่าข้าราชการครูในโรงเรียนบ้านทับช้าง ร้อยละ แปดสิบหกจุดหกศูนย์ มีความรู้ ความเข้าใจ ความตระหนัก และเห็นความสำคัญของการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สามารถพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ผลลัพธ์การพัฒนาในเชิงคุณภาพ พบว่าข้าราชการครูของโรงเรียนบ้านทับช้างทุกคน สามารถพัฒนาประสิทธิภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านทับช้างทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น จากการนำเสนอผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของนายพงศ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทับช้าง ทั้งสองส่วนที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ถือเป็นส่วนสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายพงศ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ซึ่งมีภารกิจหน้าที่อีกมากมาย ในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ส่งผลต่อคุณภาพของนักเรียน ครูผู้สอน ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนการพัฒนาอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยมีปณิธานที่แน่วแน่ว่าจะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เป็นข้าราชการที่ดี เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนตลอดไป
ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน